สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมกับช่องของเราอีกแล้วนะครับวันนี้รายงานข่าวสารสถานการณ์บ้านเมืองกันต่อเนื่องนะครับเนื่องจากสถานการณ์ไม่ปกติเราตามเรื่องราวข่าวสารนี้มานานนะครับเพื่อเป็นหูเป็นตาสอดส่องให้กับสื่อไทยนะครับเป็นหนึ่งกำลังในการขับเคลื่อนแล้วกันหลังจากติดติงกันไปไทยก็ดีขึ้นนะครับในแง่ของสื่อโซเชียลเพราะอย่างที่ผมพูดไปหลายๆคลิปครับแต่ก่อนถ้าเราพิมพ์คำว่าไทยแลนด์เข้าไปใน X หรือ Twitter นะก็จะมีแต่ IO ของเขมรเต็มไปหมดแต่ตอนนี้ทีมงานของไทยทำงานหนักแล้วนะครับและก็เปิดเผยความจริงมากขึ้นถ้าพิมพ์คำว่าไทยแลนด์ก็จะมีข่าวสารแล้วก็ความจริงจากประเทศไทยเยอะขึ้นมากๆเลยถือว่าการสื่อสารออกไปอย่างน้อยได้ผลในแง่มุมหนึ่งทุกคนช่วยๆกันนะครับนะตอนนี้เป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแลทีมงานรัฐก็กำลังที่จะสร้างเพจที่อัปเดตตลอดเวลานะครับเพื่อสู้กับทางเขมรเขมรนี่โพสต์โดยตรงจากคุณวานเนสแล้วก็ฮุนเซนเลยนะครับเวลาที่จะสื่อสารอะไรออกมาแล้วก็โฆษกจะถือว่ารวดเร็วกว่าเรานะอย่างเช่นการเรียกทางด้านของทูตและก็สื่อต่างประเทศเนี่ยเข้าไปดูเรื่องของพื้นที่นะครับที่เกิดความเสียหายก่อนก็ชี้เห็นความเสียหายที่ไทยนะฮะได้ทำลายไปที่เขมรนะฮะซึ่งต่างประเทศก็รับรู้รับทราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็โหไทยทำขนาดนี้เลยเหรอบางประเทศนะยังไม่เห็นความจริงอีกด้านนะฮะก็อย่างที่เขมรนำพาไปดูเนี่ยก็คือพาไปดูอนุสาวรีย์ตาอมนะครับที่ไทยประท้วงละเมิด MOU ในปี 2543 นะจุดนี้เนี่ยอยู่บริเวณช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลบ้านของแอดเองแต่แอดไม่ได้อยู่น้ำยืนนะอนุสาวรีย์นี้สร้างขึ้นโดยเขมรครับลักษณะคล้ายชายชราขี่ม้าถือหอกและโล่ซึ่งฝ่ายไทยเคยคัดค้านอนุสาวรีย์ดังกล่าวนี้ว่าละเมิด MOU เพราะสร้างในเขตโครงสร้างถาวรในเขตพิพาทนะฮะล้ำเข้ามาในฝั่งไทยแต่การคัดค้านไม่เป็นผลครับเขมรสร้างมันขึ้นมาและสุดท้ายนะฮะการต่อสู้กันก็พังเสียหายราบเป็นหน้ากองเขมรเสียใจกับเรื่องนี้มากนะครับก็เอาเรื่องนี้ฟ้องกับชาวโลกที่เข้าไปฟังข้อเท็จจริงจากฝั่งเขมรนะฮะเป็นเรื่องปกติพื้นที่สู้รบต้องพังเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องนี้ไม่ต้องเคลือบแคลงนะฮะเขมรก็มีแต่ประเด็นนี้แหละมาเล่นเราก็ตอนนั้นที่เชิญไปเนี่ยเขมรเชิญทั้งหมดหลายประเทศนะแต่ที่เข้าร่วมจริงๆนะที่เข้าไปจริงๆเนี่ยก็มีอเมริกามีจีนมีรัสเซียมีเกาหลีออสซี่มาเลอินโดฟิลิปปินส์สิงคโปร์ลาวเวียดนามเมียนมานะครับแต่วันนี้ไทยเอาบ้างในเมื่อคุณบอกว่าเราทำอนุสาวรีย์ของคุณพังทั้งที่เป็นการสู้รบของทั้งสองฝ่ายวันนี้เราเอาบ้างนะฮะเชิญเหมือนกันแต่ครั้งนี้ไทยมาเต็มกว่าฮะคือนานาประเทศพร้อมใจนะทูตทหารทางต่างชาติเขมรมี13ชาติไทย24ชาตินะฮะพร้อมใจกันมากอเมริกาจีนมาครบรัสเซียมาด้วยแล้วก็มีสวีเดนอิตาลีเยอรมันเนเธอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์แคนาดาฝรั่งเศสญี่ปุ่นครับอินเดียเกาหลีใต้อินเดียเข้ามาไทยเห็นสื่ออินเดียยกย่องไทยอยู่ว่าไทยไม่น่าจะแบบเป็นผู้เปิดก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าเรื่องของภาพลักษณ์ไทยดีนะครับอินเดียบอกนะอินเดียก็มาและทีนี้ใครอีกอินเดียแล้วก็ปากีนะครับสิงคโปร์นะอาเซียนนะสิงคโปร์เวียดนามมาเลสหราชอาณาจักรลาวบรูไนยังมาฮะอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ตุรกีแล้วก็เมียนมาที่ไป เขมรเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นชาติอาเซียนนะครับแล้วก็บวกกับเอเชียนิดหน่อยก็พาไปเลยเรามั่นใจฮะว่าเขมรสร้างความเสียหายอย่างมหาศาลแน่นอนครับโดยการลงพื้นที่ทั้งหมดรวมนะครับสำนักข่าวจาก27สำนักข่าวด้วยผู้ร่วมภารกิจทั้งหมด105คนเลยนะครับก็จะไปตรวจที่เขมรโจมตีใส่พลเรือนที่ศรีสะเกษ และก็เดินทางไปที่อุบลนะฮะเข้าไปที่มณฑลทหารบกที่22นะฮะสมัยแอดเรียนรดก็ไปที่นี่แหละเพื่อฟังคำบรรยายสรุปว่าที่ไหนมีพื้นที่ความเสียหายบ้างแล้วก็ไปดูนะครับว่าเขมรทำยังไงพื้นที่โรงเรียนที่รับความเสียหายนะฮะไปอีกไปที่โรงพยาบาลเอ่ยที่เขมรโจมตีใส่ไปอีกไปที่ปั๊มร้านสะดวกซื้อไปดูกันว่าวีรกรรมของเขมรเป็นยังไงให้ชาวโลกได้เห็นเป็นที่ประจักษ์มีผู้คนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะเป็นประชาชนคนธรรมดาซึ่งแต่ละจุดชัดเจนนะก็เป็นอุปกรณ์อาวุธของทางเขมรนะครับมันชี้ชัดเลยว่าใครเป็นคนยิงแล้วไม่ได้ยิงของตัวเองแน่ๆอุปกรณ์ยังอยู่นะฮะแล้วก็ไปดูผู้อพยพซะหน่อยเขาอยู่กันยังไงลำบากยังไงนะต่างประเทศจะได้รู้ได้ทราบเพราะช่วงก่อนหน้านี้ก็ทางต่างประเทศหลายฝ่ายก็มองว่าโอ้ไทยใหญ่กว่าข่มเหงรังแกหรือเปล่าอีกหนึ่งที่ที่ชาวไทยอยากให้ไปมากนะฮะก็คือปราสาทตาควายนะฮะที่เขมรยึดไปจริงๆเราครองพื้นที่รอบนอกได้นะแต่เขมรไปฝังตัวอยู่ในปราสาทนะครับแล้วก็ฝังอุปกรณ์เอาไว้เข้าไปก็คือบึ้มนะฮะจริงๆเรามีศักยภาพนะแต่เราไม่อยากที่จะทำลายปราสาทถ้าเราทำลายปราสาทเราก็ยึดได้แต่เขมรไม่สนนะฮะนี่คือภาพที่เขมรได้เข้าไปอยู่นะฮะบอกให้แชร์หน่อยนะเนี่ยตั้งฐานกันแบบนี้เลยฮะผิดหลักแน่นอนนะครับการทำของเขมรนะชาวไทยก็บอกพาพวกเขาไปดูหน่อยทั้ง27ชาติรวมทั้งหมดเนี่ยจะได้เห็นข้อเท็จจริงนะฮะนอกจากสิ่งเหล่านี้ไทยของเราก็ยังโชว์สปิริตนะฮะวันนี้ปล่อย2ทหารเขมรนะฮะกลับประเทศไป1คนเนี่ยบาดเจ็บ1คนสติฟั่นเฟือนนะฮะก็ปล่อยกลับประเทศไปเขมรก็มารับนะฮะโพสโอ้ตื่นเต้นโอ้ขอให้มาส่งเราจริงๆเถอะแบบสร้างสถานการณ์นะนับถอยหลังแบบโอ้10นาทีใกล้จะถึงแล้ว7นาที5นาทีราวกับว่าเราจะโกหกอะไรเงี้ยนะเราก็ไปส่งจริงๆตามที่ตกลงเอาไว้นะคิดยังไงก็ทำอย่างนั้นไทยของเราซื่อสัตย์และมีความเป็นมนุษยธรรมนะครับนี่เรื่องของโรงพยาบาลนะโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ก็บอกว่าจะให้บริการผู้ป่วยกัมพูชารายใหม่ตามหลักมนุษยธรรมแล้วนะหลังจากเป็นประเด็นดราม่ากันเยอะเหมือนกันคือไทยเรายึดหลักมนุษยธรรมไว้ก่อนบางฝ่ายก็ไม่เห็นด้วยบางฝ่ายก็เห็นด้วยนะฮะแต่ช่วงนี้อย่าเพิ่งเถียงกันนะอันนั้นก็เป็นการชี้แจงของโรงพยาบาลแต่ต้องยอมรับว่าผมเองผมอยู่ในพื้นที่นะเวลาไปโรงพยาบาลก็จะเห็นเยอะนะครับชาวเขมรเนี่ยก็จะงงๆกันเขาพูดภาษาอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยนะแต่จริงๆคนเขมรเนี่ยข้ามมารักษาที่โรงพยาบาลอุบลเยอะมากจริงเป็นเรื่องปกตินะครับแต่เมื่อวานมีดราม่าเราจะหยุดงดความช่วยเหลือก่อนนะฝั่งนั้นก็ดิ้นหนักฝั่งนี้เราก็ชี้แจงรายละเอียดไปแล้วทหารเนี่ยที่ปล่อยไปเนาะ2เฉลยศึกก็สาบานฮะว่าจะไม่มารุกรานไทยอีกนะฮะ จริงไหมเนี่ย <laughs> ไม่อยากเชื่อเท่าไหร่นะก็ปล่อยไปได้ปล่อยแล้วทำไงได้แต่ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ต่างประเทศตรวจพื้นที่นี่ทางเขมรก็ดิ้นใหญ่ฮะก็แถลงข่าวเมื่อ 10-15 นาทีที่ผ่านมานี้หลายเรื่องหลายราวนะครับปฏิเสธหลายๆเรื่องแล้วก็บอกนะครับว่าไทยเองยังไม่ได้ส่งทหารให้ครบ 20 นายนะฮะก็ขอให้ทางมาเลเซียเนี่ยที่เป็นประธานอาเซียนเนี่ยเร่งนะให้ไทยส่งให้ครบ 20 ทหารตามกำหนดมนุษยธรรมระหว่างประเทศนะโดยด่วนครับอีได้นี่ออกมาอีกแล้วเขาเรียกว่าดิ้นครับยิ่งเห็นแบบทางต่างประเทศเข้าไปนี่ยิ่งแบบว่าอกสั่นขวัญผวากลัวความจริงเปิดเผยครับหลักฐานมันยังอยู่ชัดเจนนะฮะและก็พวก fake news ของเขมรนะครับรับการแฉไปด้วยบอกว่าเราเนี่ยไม่ถูกสวีเดนขายกริปเพนให้แล้วนะครับเพราะว่าเอามาก็ใช้โจมตีกัมพูชานะฮะทางกองทัพก็บอกแล้วว่านั่นเป็นการบิดเบือนข้อมูลนะฮะเพราะว่าโครงการดังกล่าวยังดำเนินการระหว่างการซื้อเพิ่มเติมอยู่นะฮะซื้อมาไม่ได้มาโชว์งานวันเด็กเท่านั้นฮะซื้อมาก็เพื่อการรบโดยเฉพาะวันนี้สวีเดนก็เข้ามาด้วยไม่มีปัญหานะฮะต่างประเทศเองก็เริ่มรู้ไส้รู้พุงมากขึ้นโดยเฉพาะรอยเตอร์ที่เพิ่งรายงานข่าวสารไปนะฮะชี้ชัดเลยในวันนี้คือเริ่มกระจ่างนะฮะรอยเตอร์ซัดเลยบอกว่าฮุนเซนนี่แหละคือผู้นำแห่งความขัดแย้งของไทยและกัมพูชานะฮะคนเดียวเลยพวกเขาโจมตีใส่โรงเรียนโรงพยาบาลบ้านเรือนชาวไทยหลักฐานที่มีอยู่เชื่อว่าฮุนเซนอยู่เบื้องหลังการโจมตีเหล่านี้และนอกไปจากนั้นฮุนเซนเนี่ยยังชอบในการเล่น Facebook เป็นอย่างมากนะฮะแล้วก็ใช้สิ่งนี้ร่วมแชร์ชักชวนแฟนเพจวิพากษ์วิจารณ์ประเทศไทยหลายครั้งหลายหนโดยบอกว่าฮุนเซนเขาเกิดในครอบครัวชาวนาขึ้นมาเป็นทหารของเขมรแดงปกครองและแบบเผด็จการแล้วก็ทำกับประชากรก่อนที่จะสถาปนาตนเองนะครับความมั่งคั่งมันเกิดขึ้นจากชนชั้นนำปกครองประเทศเท่านั้นและคู่แข่งทางการเมืองก็ถูกจำคุกและเนรเทศความขัดแย้งบริเวณชายแดนทำให้อิทธิพลของเขาปรากฏชัดขึ้นมีการแสดงการสนับสนุนอย่างล้นหลามบนโซเชียลมีเดียท่ามกลางกระแสชาตินิยมหากเป้าหมายนี้คือการเสริมสร้างชาตินิยมแล้วก็เขาประสบความสำเร็จแล้วล่ะแต่รอยเตอร์ตาสว่างครับก่อนใครชี้ชัดไปเลยนะฮะนี่แหละต้นเหตุแห่งความขัดแย้งนะฮะเป็นสำนักข่าวจากอังกฤษองค์กรอิสระแล้วก็ใหญ่มากๆด้วยอย่างน้อยสื่อใหญ่ขนาดนี้เห็นมุมมองที่ดีของไทยนะฮะจะได้ไม่เอาไปพูดเสียหายต่อๆกันเดี๋ยวความจริงก็จะเริ่มปรากฏขึ้นครับเพราะว่าวันนี้27ชาติรับรู้แล้วหวังว่าเราจะมีหลักฐานเด็ดๆนะฮะส่งต่อให้เขาจะเป็นอะไรที่ดีมากวันนี้เราก็เพิ่งปิดดีลภาษีกับทรัมป์ 19% นะฮะเท่ากับเขมรเลยฮะไม่รู้ข้อตกลงมีอะไรบ้างนะแต่ 19% ก็ถือว่าเป็นที่พออกพอใจของไทยและเขมรฮุนมาเนตนี่ยกย่องทรัมป์มากอย่างกับจะกลืนกินนะฮะจากเดิมของเราเนี่ย 36% เท่ากับเขมรถูกลดเป็น 19% เท่ากันพวกหนักอยู่ที่แคนาดาพวกนั้นนะและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้ในการอัปเดตข่าวสารนะฮะวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ